สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life นี่คือหนังสือเสียง ข้ามภพ ย้อนเวลาเยียวยาปัจจุบัน อี พี ที่ สิบเก้า จากการสำรวจที่จัดทำโดยสถาบันแกลลอปโพลแห่งศูนย์วิจัยทางศาสนาพรินตัน ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พบว่ามีชาวอเมริกันกว่าครึ่งหนึ่งเชื่อเรื่องการรับรู้ที่นอกเหนือประสาทสัมผัส ประสบการณ์ทางจิตที่สัมผัสถึงคนรักที่จากไป สามารถนำพาซึ่งการเปลี่ยนแปลงชีวิต และปรับทัศนคติที่เกี่ยวกับความตายได้ เช่นเดียวกับปรากฏการณ์ประหลาดทั้งหลายที่อาจเกิดขึ้นระหว่างเส้นทางสู่ความตาย เหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ หากมีการปรับปรุงให้ผสานกัน ก็จะเกิดผลในการบำบัด และเกิดความจำเริญเติบโตให้แก่ตัวตนได้ ความทุกข์และความกลัวที่มีต่อความตาย ก็จะมลายหายไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าปรากฏการณ์สัมผัสทางจิตนั้น มีความเกี่ยวโยงไปยังอีกชาติภพหนึ่ง สามีภรรยาคู่หนึ่ง เป็นแพทย์ที่มีชื่อเสียงในไมอามี่ มาพบผมเป็นการเฉพาะ เพื่อที่จะเล่าประสบการณ์ประหลาด ซึ่งได้ปรากฏต่อสายตาของพวกเขา บิดาของแพทย์หญิงเพิ่งจะถึงแก่กรรมไปเมื่อไม่นานมานี้ ประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังการตายของบิดาที่เกิดที่โคลัมเบีย เธอและสามีได้พบพ่อของหล่อน ในร่างซึ่งมีแสงสว่างห่อหุ้มอยู่ จนดูคล้ายจะโปร่งใส มาโบกมืออยู่ที่ประตูห้องนอนของพวกเขา ในตอนนั้นพวกเขามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ พวกเขาเดินเข้าไปลองสัมผัสจับต้องพ่อ แต่มือของพวกเขากลับทะลวงผ่านร่างของพ่อไป พ่อโบกมืออำลาแล้วก็อันตรธานไปในทันใด ไม่ได้เอ่ยถ้อยคำอะไรเลย หลังจากที่ทั้งสองนำปรากฏการณ์ที่ได้ประสบมาเปรียบเทียบกัน ก็พบว่าพวกเขาเห็นรูปลักษณ์ที่เหมือนกัน มองเห็นร่างเรืองแสงเช่นเดียวกัน และเห็นอาการโบกมืออำลาเหมือนเหมือนกัน อีกกรณีหนึ่ง ศาสตราจารย์ด้านจิตเวชที่ได้รับความเคารพนับถืออย่างสูงคนหนึ่ง ของมหาวิทยาลัยไมอามี่ มาหาเพื่อจะได้สนทนากับผม หลังจากที่เขาได้อ่านหนังสือเรื่อง ชาติภพ เบื้องหน้ากำเนิดและเบื้องหลังความตายของผมแล้ว เดิมทีเดียว ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่สุภาพที่มีความสงสัยบางอย่าง แล้วเขาก็สร้างความประหลาดใจให้แก่ผม คุณรู้ไหม เขาเริ่มกล่าว ผมแอบเชื่อในปรากฏการณ์เหนือจิตมานานหลายปีแล้ว เมื่อหลายปีก่อน พ่อของผมมองเห็นพี่ชายในความฝันที่แจ่มชัดราวกับเป็นจริง สุขภาพของพี่ชายพ่อดีมาก แต่กลับมาบอกลาในฝัน พี่จะต้องไปแล้ว เขากล่าว แต่พี่สบายดี ดูแลตัวเองให้มาก เมื่อพ่อของผมตื่นนอนขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น ก็นึกรู้ว่าพี่ชายได้เสียชีวิตไปแล้ว การติดต่อกันทางโทรศัพท์ ช่วยยืนยันญาณทัศน์ในครั้งนี้ ในช่วงคืนนั้นเอง ลุงของศาสตราจารย์ซึ่งไม่เคยมีประวัติเป็นโรคหัวใจใดๆทั้งสิ้น ได้เสียชีวิตลงด้วยอาการหัวใจกำเริบอย่างเฉียบพลัน ในเมืองซึ่งอยู่ห่างออกไป ห้าร้อย กิโลเมตร ยังมีกรณีที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งเล่ามาในจดหมายที่นักธุรกิจหญิงผู้หนึ่งในไมอามี่เขียนถึงผม แม้เรื่องนี้จะยากต่อการอธิบายสำหรับดิฉันมาตลอดเป็นเวลาหลายปีแล้วแต่ดิฉันก็อยากจะร่วมและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคุณในเรื่องเกี่ยวกับการตายของคนที่ดิฉันรักช่วงที่ศึกษาอยู่ในบัณฑิตวิทยาลัยดิฉันได้มั่นกับนักศึกษาปริญญาโทคนหนึ่งเป็นเวลาสองปีแต่ก็มีเหตุให้ต้องแยกทางกันในเวลาต่อมาหลังจากนั้นสองปีดิฉันก็แต่งงาน ในระหว่างนั้นดิฉันทำงานอยู่ที่นิวยอร์กโดยตลอดในขณะที่เขาทำงานอยู่ที่ลอสแองเจลิส ต่อมาเขาเสียชีวิตลงเนื่องจากอุบัติเหตุทางรถยนต์หลายเดือนก่อนที่ดิฉันจะได้ทราบเรื่องก่อนหน้าที่พ่อของเพื่อนเขาจะแจ้งการตายของเขาให้ดิฉันทราบ เขาได้มาเยี่ยมดิฉันตอนที่ดิฉันกำลังหลับเป็นเวลาหลายสัปดาห์ต่อเนื่องกัน ทุกครั้งที่มาเข้าฝันเขาจะมีท่าทางขวัญเสียร้องไห้และสับสนไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนเขาขอให้ดิฉันช่วยเพราะเขาไม่รู้แน่ชัดว่าที่ที่เขากำลังอยู่นั้นคือที่ใดและไม่แน่ใจว่าเขาตายแล้วหรือยัง ดิฉันไม่รู้สึกตกใจหากแต่เป็นห่วงในความเป็นอยู่ของเขาในตอนนั้นดิฉันยังไม่ทราบข่าวการตายของเขาเลยหลังจากที่รอคำชี้แนะจากคนทรงและสื่อทางวิญญาณหลายรายดิฉันก็ได้รับการบอกเล่าว่าเขาตายไปแล้วแต่ยังวนเวียนอยู่ใกล้ตัวดิฉัน และด้วยสภาวะสับสนที่เขาเป็นอยู่จึงทำให้เขารู้สึกปลอดภัยที่ได้มาพบเจอดิฉัน ผมได้เรียนรู้จากการสัมภาษณ์คนไข้และจากประสบการณ์สะกดจิตระลึกชาติว่าไม่ใช่เรื่องผิดปกติที่ผู้เสียชีวิตอย่างฉับพลันหรือโดยความรุนแรงจะยังคงยึดอยู่กับโลกและสับสนต่อสถานะที่ตนกำลังเป็นอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งแต่ในที่สุดแล้วพวกเขาก็จะได้พบกับแสงอัศจรรย์และดวงวิญญาณที่ชี้นำไปในหนทางที่ควรจะไป เคยมีหลายคนที่มาพบผมที่ออฟฟิศและเล่าถึงเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันนั่นคือการมาเยี่ยมเยียนของผู้เป็นที่รักของพวกเขาหลังจากที่ตายไปไม่นานเท่าใด บางคนถึงกับเล่าให้ฟังว่าได้รับโทรศัพท์จากผู้ที่เสียชีวิตไปไม่นานเป็นโทรศัพท์ที่ให้ความรู้สึกเย็นไปถึงสันหลังตามการวินิจฉัยโดยอาชีพของผมแล้วผู้คนทั้งหลายที่บรรยายสถานการณ์แบบนั้นให้ผมฟังล้วนแต่เป็นคนปกติไม่มีอาการทางจิตหรือประสาทหลอนแต่อย่างใด ดูเหมือนว่าวัตถุประสงค์ที่สำคัญของปรากฏการณ์ทำนองนี้ก็คือต้องการให้กำลังใจกับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่และให้ผ่อนคลายความเศร้าโศกเสียใจจากการเกิดความเข้าใจเช่นเดียวกับคนไข้หลายรายของปีเตอร์น้องชายของผมผู้ที่มีประสบการณ์ชนิดนี้จะเกิดความเข้าใจได้ในที่สุดว่าพวกเขาจะไม่มีวันตายที่สูญสลายไปเป็นเพียงแค่กายสังขารเท่านั้น ความตายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่พ้น ความตายทำให้เราเติบโตขึ้น ทำให้เราได้เรียนรู้จากบทเรียนหนึ่งสู่อีกบทเรียนหนึ่ง จากภพชาติหนึ่งสู่อีกภพชาติหนึ่ง เราต้องตายกันทุกคน และจากการบำบัดโดยวิธีการระลึกชาติ ผมได้เรียนรู้ว่าคนเราส่วนใหญ่ต่างก็ตายกันมาแล้วหลายครั้ง ก่อนที่จะถือกำเนิดมาในชาติปัจจุบัน นี่คือข่าวดี หมายความว่าพวกเราส่วนใหญ่มีการเจริญเติบโตมาอย่างมีนัยยะสำคัญ และได้รับอนุญาตให้ลิ้มลองประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ ในขณะที่สั่งสมพลังและความสามารถเดิมๆ หรือแม้แต่ความรักเดิมๆ และย่อมต้องหมายความอีกด้วยว่าเราจะยังคงเติบโตต่อไปอีกแม้เมื่อตายไปแล้ว มาธาเป็นคนไข้ที่หายจากอารมณ์โศกเศร้า เป็นเสมือนโบนัสของประสบการณ์บำบัดแบบรำลึกอดีตชาติ เธออายุ ยี่สิบหก ปี ทำงานตัดต่อภาพยนตร์ ขณะที่มารักษาที่คลินิก เธอบอกว่าไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรทั้งนั้น เพียงแต่อยากรู้อยากเห็น และต้องการทำความเข้าใจกับประสบการณ์การย้อนความทรงจำดูบ้างเท่านั้นเอง เพียงแค่นึกอยากจะสืบค้นอดีตชาติ และต้องการรู้อะไรให้มากขึ้น ออกจะเป็นเหตุผลที่วิเศษอย่างหนึ่งสำหรับการทดลองรักษา โดยระลึกอดีตชาติ ผู้ที่ได้รับประโยชน์ได้เติบโต และได้รับความสุขจากวิธีบำรุงทางวิญญาณชนิดพิเศษนี้ มิได้จำกัดเฉพาะผู้ที่มีอาการป่วยเท่านั้น มาธาเข้าสู่ช่วงสำคัญของการรำลึกอดีตได้ในเวลาอันรวดเร็ว ในลำดับแรก เธอพบว่าตัวเองเป็นหนุ่มน้อยที่กำลังมองดูการแขวนคอบนตะแลงแกง ในช่วงชีวิตดังกล่าว เธอมักจะถูกบรรดาพี่ชายล้อเล่นและหัวเราะเยาะ จนรู้สึกค่อนข้างจะไม่สบายใจ จากนั้นมาธาก็มองเห็นบ้านของเธอในชาตินั้น เธอจำได้ว่าพ่อของเธอในชาตินั้นก็คือ พ่อในชาติปัจจุบันซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว ต่อมาเธอถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร และยึดเป็นอาชีพไปเรื่อยๆ จากนั้นก็แต่งงาน ชีวิตไม่มีความเปลี่ยนแปลงสำคัญแต่อย่างใด และในที่สุด เธอก็นอนตายอยู่บนเตียงหินด้วยโรคชรา ช่วงประสบการณ์การตาย มาธาพบว่ามีแสงสว่างอยู่เบื้องบน เธอลอยไปหาแสงสว่างและข้ามมิติทางการอวกาศไปกับวิญญาณดวงอื่นๆ ท้ายที่สุด เธอก็ได้รวมตัวเข้ากับแสงสีทองดวงหนึ่ง เพื่อทบทวนชีวิตที่เพิ่งผ่านมา ในช่วงที่ทบทวนชีวิตที่แล้วมานั้น มาธาให้ข้อสังเกตว่า การดูการแขวนคอในครั้งนั้น เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญมากสำหรับเธอ เพราะในวันนั้น เธอได้เรียนรู้ถึงความแตกต่างระหว่างความดี ความเลว และรู้ถึงความไร้ประโยชน์ของการใช้ความรุนแรง ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ว เรื่องที่เธอกังวลที่สุดในชาตินั้น ควรจะเป็นเรื่องที่ถูกพี่ชายทั้งหลายล้อเล่นอยู่เสมอ มาธาลำลึกต่อไปอีกภพชาติหนึ่ง เธอเห็นตัวเองเป็นคนชรา สวมชุดคล้ายคลุมยาวแบบชุดโรมันโบราณ เธอมีเคราขาวโพลน และกำลังใช้พิณบรรเลงดนตรี มาธาจำรายละเอียดของชีวิตในชาตินี้ได้เพียงเท่านั้น แม้ว่าเธอจะมีความรู้สึกที่แจ่มชัดมากว่า ในชาตินั้นเป็นชาติที่ชีวิตมีความสุขมากชาติหนึ่ง ต่อจากนั้นมาธาก็รำลึกไปยังอดีตชาติที่สามเธอเป็นหญิงสาวผมดำในตาสีเขียวเป็นมารดาของเด็กสองคนซึ่งสร้างความสุขให้แก่เธอเป็นอย่างมาก หลังจากการรำลึกความทรงจำเราใช้เวลาปฏิปต่อสถานการณ์ย้อนรำลึกถึงความทรงจำของเธอด้วยกัน มาธาบอกผมว่าเธอรู้สึกยินดีมากที่ระลึกได้ถึงอดีตชาติสามชาติที่ใช้ชีวิตด้วยความสุขเธอบอกว่าการย้อนความทรงจำในครั้งนี้มีประโยชน์ต่อเธอพอสมควรในฐานะที่เธออายุยังน้อยและเตรียมก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ เธอรู้สึกวางใจได้ส่วนหนึ่งว่าจะสามารถพึ่งพาความสุขของชาติที่ผ่านมาให้เป็นปัจจัยสร้างความสุขสถาพรในชาติปัจจุบันได้ แต่มาธาก็บอกผมด้วยว่าเธอประหลาดใจอยู่เช่นกันว่าประสบการณ์ย้อนความทรงจำไปยังอดีตชาติได้ช่วยบำบัดอารมณ์เศร้าโศกเสียใจซึ่งติดตัวเธอมาตลอดเวลานับจากที่พ่อของเธอเสียชีวิตไปเมื่อสี่ปีก่อน ประสบการณ์นี้ยังช่วยเธอเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความตายเธอรู้แล้วว่าเธอเคยรู้จักพ่อของเธอมาก่อนและเธอก็เคยมีชีวิตอยู่ด้วยจึงเป็นไปได้เสมอว่าเธอกับพ่ออาจจะได้อยู่ร่วมกันอีกในอนาคต ประสบการณ์ของเธอได้พิสูจน์ให้เธอเห็นแล้วว่าความตายไม่ใช่จุดจบถึงแม้พ่อจะไม่ได้อยู่กับเธอด้วยกายอีกแต่เธอก็รู้สึกว่าจิตวิญญาณของพ่อยังคงดำรงอยู่เสมอ สำหรับมาธาแล้วการบำบัดอารมณ์เศร้าโศกเสียใจจากการสูญเสียพ่อได้เป็นเหมือนโบนัสที่ได้มาโดยบังเอิญแต่สำหรับคนอีกเป็นจำนวนมากจะเจาะจงใช้วิธีรำลึกอดีตชาติด้วยจุดประสงค์เดียวกันนี้ ลีน่าเป็นทนายความอายุ ยี่สิบแปด ปีเธอแต่งงานกับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งซึ่งมีอายุ สามสิบ ปีเศษหลังแต่งงานได้หลายปีสามีของลีน่าก็พบว่าตนป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วในช่วงการป่วยของจิมนี้เองเขากับลีน่าได้คุยวิเคราะห์กันเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายและปัญหาที่ว่ายังจะมีสัจภาวะอื่นดำรงอยู่หรือไม่ ลีน่าเชื่อว่ามีแต่จิมมีข้อสงสัยค่อนข้างมาก จิมถูกฝึกให้มาเป็นนักข่าวมีทักษะการใช้เหตุผลค่อนข้างสูงอาชีพการงานของเขาโน้มนำให้เขาไม่ค่อยยอมรับในสิ่งที่ไม่อาจพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ จิมจึงไม่เพียงแต่ปฏิเสธที่จะคิดถึงความเป็นไปได้ของเรื่องชาติหน้าเท่านั้นหากยังพยายามลบล้างความเชื่อของลีน่าที่มีต่อชาติหน้าและอมตะภาพของวิญญาณซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้ลีน่าทำใจได้เมื่อเธอมีอารมณ์เศร้าเสียใจในชะตากรรมของสามี อาการป่วยของจิมทรุดลงเรื่อยๆพวกเขายังคงถกเถียงกันในเรื่องนี้จิมมีอารมณ์ฉุนเฉียวมากขึ้นเรื่อยๆโมโหทั้งสภาพอาการป่วยของตัวเองและความเชื่อของลีน่านอกจากนั้นดูเหมือนว่าเขาจะมีความกลัวมากขึ้นทุกที ในที่สุดจิมก็เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล เขาและลีน่าตระหนักดีว่าความตายใกล้มาถึงแล้ว ก่อนที่เขาจะจากไปก็มีอะไรบางอย่างที่แปลกประหลาดบังเกิดขึ้น เขากล่าวกับลีน่าด้วยท่าทางสงบว่ามองเห็นชายชราผู้หนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ในห้อง และบอกจิมว่ากำลังรอเพื่อที่จะพาจิมไป จิมเสริมว่าลีน่าเป็นฝ่ายถูกในเรื่องที่ถกเถียงกันมาตลอด และเขาเป็นฝ่ายผิด เขากล่าวขอโทษลีน่าในความดื้อรั้นของตน อีกทั้งหวังว่าลีน่าจะศึกษาเรื่องนี้ให้รู้มากขึ้น หลังจากที่เขาตายไปแล้ว เมื่อกล่าวถ้อยคำที่สร้างความประหลาดใจให้แก่ลีน่าแล้ว คนไข้ผู้ซึ่งมีอารมณ์ฉุนเฉียวทุรนทุราย และเต็มไปด้วยความหวาดกลัวผู้นี้ ก็มีทีท่าสงบต่อชีวิตที่กำลังจะจบสิ้นลง วันต่อมาจิมก็ถึงแก่กรรม เมื่อลีน่ามาพบผม เขาบอกผมว่าเธอรู้สึกขอบคุณที่สามารถทำความเข้าใจในเรื่องที่สำคัญ และไม่ลงรอยกันได้ก่อนที่จิมจะเสียชีวิต การปรากฏตัวของชายชราผู้นั้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันน่าอัศจรรย์ ทั้งยังช่วยบำบัดความเศร้าโศกเสียใจของลีน่าได้ด้วย และการได้รับคำรับรองภายใต้สถานการณ์ที่สำคัญเช่นนั้น นับเป็นของขวัญที่ทรงคุณค่ามากสำหรับเธอ ลีน่ามีเหตุผลหลายประการในการมาพบผม เธอยังคงมีความทุกข์จากความเศร้า และความกังวลที่ต้องสูญเสียสามีก่อนวัยอันควร เธอต้องการประมวลประสบการณ์เกี่ยวกับความตายต่อไป นอกจากความเศร้าโศกแล้ว ความเจริญเติบโตอย่างลึกซึ้ง และการบำบัดผ่อนคลายก็ยังได้เริ่มเบ่งบานขึ้นภายในตัวของเธอพร้อมกันไปด้วย และการมาพบผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำตามสัญญาที่เธอรับปากกับจิมไว้ว่าจะศึกษาค้นคว้าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย และอมตะภาพของวิญญาณต่อไป สิ่งที่น่าสนใจก็คือ การรำลึกอดีตของลีน่าไม่ได้บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับจิมโดยตรง ความทรงจำของเธอกลับเป็นเสมือนข้อมูลที่นำสู่เนื้อหาใหม่ๆ เพื่อการเรียนรู้และการเติบโตของเธอ ลีน่าย้อนความทรงจำกลับไปได้ว่า เธอเกิดเป็นชายในชนเผ่าอเมริกันพื้นเมือง ซึ่งได้คอยดูแลและรักษาเด็กๆที่ป่วยไข้ของกลุ่มจาริกแสวงบุญในศตวรรษที่ สิบเจ็ด หลังจากการย้อนความทรงจำแล้ว ลีน่าก็มานึกย้อนได้ว่า เมื่อตอนเป็นเด็ก เธอมักจะเลือกทำหัวข้อรายงานที่เกี่ยวกับการจาริกแสวงบุญเสมอ และดูเหมือนว่าเธอจะมีความเข้าใจในด้านนี้ดีทีเดียว เมื่อกระบวนการบำบัดจบสิ้นลง ลีน่าเกิดความรู้สึกว่าเธอได้สัมผัสกับชีวิตอมตะของตนเอง ที่สำคัญกว่านั้น การรำลึกอดีตยังเหมือนกับได้เปิดเผยถึงปัญญาความสามารถในอดีตชาติที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน เป็นปัญญาความสามารถที่เธอสามารถจะพัฒนาให้เกิดขึ้นแก่ตนในชาตินี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นวิธีการพยาบาล การดูแลเด็กๆ หรือความคุ้นเคยในบางแง่มุมของประวัติศาสตร์อเมริกันในยุคเริ่มแรก จิตใต้สำนึกหรือภูมิปัญญาภายในที่ชักนำให้รีน่ารับทราบอดีตชาตินี้ อาจจะถ่ายทอดข้อมูลระดับมโนสำนึกของเธอ ซึ่งลีน่านำไปช่วยจิมเผชิญหน้ากับความตายของเขา สิ่งที่แน่ชัดก็คือการรักษาในครั้งนี้ซึ่งมีจุดประสงค์ที่จะช่วยให้ลีน่าเอาชนะความโศกเศร้าได้นั้นส่งผลให้เธอเติบโตขึ้นในอีกระดับหนึ่งและสร้างความประหลาดใจให้เธอแสวงหาความเข้าใจในตัวเองให้มากขึ้น มันได้ชี้แนวทางและประสบการณ์ใหม่ๆมากมายรอให้เธอค้นคว้าต่อไป ประสบการณ์ของลีน่ากับจิมเป็นตัวอย่างที่ลึกซึ้งตัวอย่างหนึ่งที่บ่งบอกถึงศักยภาพแห่งความเจริญและการบำบัดซึ่งมีความตายเข้ามาเกี่ยวข้อง มีรายงานเกี่ยวกับคนที่ใกล้ตายหลายรายระบุว่าจะปรากฏมีผู้ชี้นำหรือผู้ทรงภูมิปัญญามาคอยพวกเขา อาการตื่นตัวของคนไข้ดูเหมือนจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ ประสบการณ์เหล่านี้ไม่ควรถูกมองข้ามว่าเป็นประสาทหลอนไม่ว่าคนไข้จะตื่นตัวอยู่หรือไม่หรือได้รับการรักษาทางเคมีหรือไม่ หากคนที่คุณรักเคยบอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้ก่อนที่จะตายจากไปคุณก็ไม่ควรจะสงสัยและจงยอมรับอย่างสนิทใจว่าประสบการณ์เหล่านั้นล้วนเป็นเรื่องจริง ฟิลิปทำงานเป็นผู้ออกแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์เขามารับการบำบัดแบบรำลึกอดีตชาติเพื่อที่จะรักษาอารมณ์โศกเศร้าเสียใจเช่นกันฟิลิปและภรรยาอีวามีความทุกข์จากการเสียลูกสาวและลูกชายไป เด็กทั้งสองเป็นโรคที่ติดมาโดยกำเนิดซึ่งเป็นโรคที่พบได้ไม่บ่อยนักและตายไปเมื่ออายุได้สามและสี่ขวบตามลำดับ บางทีสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดก็คือความจริงที่ว่าการตายของลูกคนที่สองเป็นสิ่งที่ป้องกันได้ ตอนที่ลูกสาวคนโตลืมตาดูโลกเมื่อแพทย์ตรวจร่างกายแล้วได้บอกพวกเขาว่าโรคที่เป็นโดยกำเนิดเด็กนี้ไม่ใช่กรรมพันธุ์ฉะนั้นพวกเขาจึงไม่มีเหตุผลที่จะมีบุตรคนที่สองไม่ได้ อย่างไรก็ตามคำแนะนำของแพทย์ก็ไม่ถูกต้องทั้งหมดฟิลิปกับอีวาจึงต้องเจ็บปวดกับการสูญเสียลูกชายอีกครั้งหนึ่งทั้งๆที่รู้อยู่ว่าโศกนาฏกรรมความทรมานของลูกคนรองเป็นสิ่งที่น่าจะหลีกเลี่ยงได้ ความรู้สึกรับผิดชอบความสูญเสียและความเศร้าทับถมกันอยู่ในใจอย่างสาหัสมิอาจสลัดออกไปได้โศกนาฏกรรมเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนที่ฟิลิปจะมารับการรักษาแต่จิตใจของเขายังคงปวดร้าวรันทดอยู่ตลอดมา ในฐานะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านคอมพิวเตอร์ซึ่งได้รับการศึกษาสูงเขาได้ถูกฝึกให้เป็นคนรู้จักใช้เหตุผลและตรรกศาสตร์ในการวินิจฉัยเสมอ อย่างไรก็ตามเขาก็มีพื้นฐานเป็นแคทอลิกซึ่งจากภูมิหลังทางศาสนานี้เองที่ทำให้เขาทำใจเข้ากับประสบการณ์และปรากฏการณ์ทางวิญญาณต่างๆได้ หลังจากที่ลูกตายไปฟิลิปเคยไปหาคนทรงที่รับติดต่อกับวิญญาณที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนสามารถติดต่อสื่อสารกับลูกน้อยทั้งสองได้ฟิลิปจึงใช้โอกาสนั้นเพื่อเป็นเครื่องผ่อนคลายความเศร้าโศกเสียใจของตนเขารู้สึกว่าวิธีการสื่อสารกับวิญญาณนี้ช่วยได้มากแต่คนทรงดังกล่าวก็เกิดมาเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานก่อนหน้านี้ ฟิลิปจึงรู้สึกว่าจะไม่มีโอกาสได้ติดต่อกับลูกอีกต่อไป ความรู้สึกดังกล่าวส่งผลให้ความเศร้าโศกในจิตกลับมามีอาการกำเริบอีก จากผลการรักษาคนไข้ที่ผมสังเกตเห็นดูเหมือนวิธีการรักษาด้วยการรำลึกอดีตชาติมีความเป็นไปได้สูงที่จะเปิดโลกทัศน์ใหม่แก่ฟิลิปช่วยเขารับมือกับความสูญเสียได้ ฟิลิปเป็นคนไข้ที่รับการสะกดจิตที่ดีเพียงครู่เดียวเขาก็เข้าสู่ภวังค์จิตที่ดำดิ่งและผ่อนคลายและภาพของปรากฏการณ์ทางอดีตชาติก็ปรากฏแก่เขาอย่างแจ่มชัด เขาบรรยายว่าอยู่ในหุบเขาที่สวยงามถูกล้อมรอบด้วยดอกไม้ป่าเบ่งบานสลอนทันใดนั้นเขามองเห็นลูกทั้งสองในวัยที่โตขึ้นแล้ววิ่งโผล่เข้ามาด้วยความยินดีพวกเขาวิ่งพลางเต้นรำไปพลางทั้งหัวเราะและร้องเพลงอยู่รอบตัวเขา ต่อจากนั้นพ่อแม่ของฟิลิปที่เสียชีวิตไปแล้วก็ปรากฏตัวมาร่วมสังสรรค์ด้วยรวมทั้งคุณตาที่เขาเคยสนิทสนมเป็นพิเศษด้วย ลูกๆมาก่อนแล้วก็พ่อแม่จากนั้นก็เป็นคุณตาต่างเข้ามาจับมือฟิลิปเขาสามารถพรรณนาถึงสัมผัสของมือน้อยๆของลูกในมือของเขาได้อย่างชัดเจนเหมือนจริงปานใดกระชับมือกันด้วยน้ำหนักขนาดไหนลูกๆแข็งแรงขึ้นเพียงใดและโตขึ้นแค่ไหน ทุกคนมองตาเขาและสื่อกับเขาอย่างลึกซึ้งพวกเขาบอกฟิลิปว่าพวกเขารักเขาขอให้เขาไม่ต้องเป็นห่วงทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยดีพวกเขาสบายดีมากทุกคนในครอบครัวมีความสุขมากบนทุ่งหญ้าในมิตินั้นความสุขสันต์เปล่งประกายออกมาจากดวงตาและรอยยิ้มของพวกเขา เห็นได้ชัดว่าภาพเหตุการณ์ที่แจ่มชัดนี้ไม่ใช่ปรากฏการณ์ของอดีตชาติในภวังค์ของจิตนั้นดูเหมือนฟิลิปจะได้เข้าไปสู่อีกมิติหนึ่งแม้แต่ก่อนที่จะประมวลเหตุการณ์ในปฏิบัติการของฟิลิปก็เห็นได้ชัดว่าอารมณ์ของเขาได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระแล้วเขาบอกผมว่ามีความสุขมากที่ได้สัมผัสกับลูกโดยตรงในขณะที่เขาพรรณนาถึงความรู้สึกเมื่อได้โอบกอดลูกเขาถึงกับร้องไห้มาด้วยความสุข ประสบการณ์ในท้องทุ่งทำให้เกิดความรู้สึกละอายใจ ความเศร้าโศกและความสิ้นหวังได้รับการปลดปล่อยในที่สุด เขาได้รับความเข้าใจในอมตะภาพของดวงวิญญาณและเริ่มเล็งเห็นว่าชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปโดยมองโลกในแง่ดีและมีความหมายยิ่งขึ้น หลังจากการรำลึกความทรงจำในครั้งนั้นแล้วความสุขสำราญใจของฟิลิปยังคงดำรงอยู่อย่างต่อเนื่อง พันธะที่เขาผูกไว้กับตัวมาเป็นเวลาหลายปีไม่เคยปรากฏให้รู้สึกอีกเลยอาจจะมีคนวิจารณ์ว่าการได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้งในลักษณะนี้แท้จริงแล้วเป็นเพียงความเพ้อฝันหรือการตอบสนองความปรารถนา แต่ความเพ้อฝันและการตอบสนองความปรารถนาไม่เคยมีพลังพอที่จะก่อให้เกิดการบำบัดที่มีประสิทธิภาพได้ และไม่สามารถทำให้คนไข้ติดต่อสัมผัสกับธรรมชาติอันเป็นนิรันดร์และสายสัมพันธ์ที่เชื่อมกับวิญญาณของผู้ตายไปแล้ว หลังจากผ่านกระบวนการสะกดจิต มาธา ลีน่าและฟิลิปต่างก็รู้สึกสบายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และต่างก็บอกว่าอาการเศร้าโศกเสียใจและวิตกกังวลที่รุมเร้ามาเป็นเวลานานได้อันตรธานไปหมดสิ้นแล้ว ทุกๆคนในกรณีที่เราได้เอ่ยถึงในบทข้างต้นนี้ แสดงให้เห็นว่าความตายมิใช่สิ่งสมบูรณ์ และในที่สุดองค์ความรู้นี้เองที่เป็นปัจจัยสำคัญของการบำบัดอาการ คนที่เรารักไม่ได้หายไปไหน และหลังจากที่ตายไปแล้ว เราก็ยังคงติดต่อสัมพันธ์กับผู้ตายได้ ผู้ที่มีประสบการณ์หรือมีความรู้ในลักษณะนี้ จะรู้ว่าความตายไม่ใช่การสิ้นสุด หากเป็นเพียงช่วงต่อกับการเดินทางผ่านประตูจากห้องหนึ่งไปสู่อีกห้อง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลำดับขั้นการพัฒนาทางจิตวิญญาณ หรือระดับความปรารถนาว่าจะสามารถสื่อสารกับคนในอีกห้องได้อย่างแจ่มชัด อย่างขาดหายเป็นห่วงๆ หรืออาจถึงกับสื่อสารกันไม่ได้เลย ไม่ว่าธรรมชาติของเครื่องมือสื่อสารสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เครื่องมือนั้นก็จะต้องปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นได้ ตราบเท่าที่ผู้มีอาการเศร้าโศกเข้าใจว่า การพรากจากกันมิใช่สิ่งที่เป็นนิรันดร์หรือเป็นสภาวะสมบูรณ์ เช่นในกรณีของมาธาและพ่อของเธอ พวกเขาและคนรักอาจจะเคยอยู่ร่วมกันมาก่อน หรือเคยแยกจากกันมาก่อน แต่พวกเขาก็ยังได้มีโอกาสได้มาอยู่ร่วมกันอีกเสมอ หรือเช่นกรณีของฟิลิป เขาได้เรียนรู้ว่าวิญญาณของผู้เป็นที่รักจะตายจากกันไปได้ก็เฉพาะในแง่กายภาพเท่านั้น ความเข้าใจเหล่านี้สามารถทำให้ผู้ที่โศกเศร้าเสียใจ มีความหวังกับอนาคต หวังว่าจะได้พบกันอีก แน่นอนที่พวกเขาอาจจะไม่ได้พบกัน หรือโดยมีสถานะสัมพันธ์ หรือมีสภาพแวดล้อมแบบเดียวกันกับในชาตินี้เสมอไป ยกตัวอย่างเช่น พ่อกับลูกสาวอาจจะได้พบกันอีกในฐานะเป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง หรือมีสถานะเป็นตากับหลานเป็นต้น แต่อย่างไรก็ตาม วิญญาณก็ยังคงจะวนเวียนมาพบกันอีกครั้งแล้วครั้งเล่า กล่าวอีกแง่หนึ่งก็คือ ความเศร้าโศกเสียใจต่อการตาย ก็คือความเศร้าโศกต่อการสูญเสียตัวตนของตน ในแง่นี้ ประสบการณ์การระลึกชาติก็มีประโยชน์มากเช่นกัน ผู้ที่เคยมีประสบการณ์ระลึกชาติต่างรู้ว่า ความตายไม่ได้หมายความว่า ตัวตนจะอันตรธานไปในความว่างเปล่า หรือในความมืดมิด ประสบการณ์ของคนไข้บอกผมว่า ความตายก็เป็นเพียงสัญญาณของดวงวิญญาณอย่างหนึ่ง ที่แจ้งว่ากายสังขารไม่เป็นที่ปรารถนาอีกต่อไปแล้ว ถึงเวลาแล้วที่วิญญาณจะละทิ้งกายสังขารไปดำรงอยู่ในสภาพอรูปธรรมของวิญญาณ ส่วนความรู้สำนึกนั้นเป็นอมตะเช่นเดียวกับบุคลิกภาพในแง่ต่างๆที่มีอยู่เฉพาะตน ปกติแล้ว วิญญาณจะไปถือกำเนิดเป็นชีวิตใหม่พร้อมๆกับสติปัญญา ความสามารถที่เคยมีอยู่ในอดีตชาติ บางครั้งก็มีผู้ที่ได้ความสามารถบางอย่างมา หลังจากที่รำลึกได้ว่าตนเคยครอบครองความสามารถนั้นอยู่เมื่อชาติก่อน ตัวตนนั้นมีลำดับชั้นที่แตกต่างกันหลายชั้น มนุษย์เป็นสิ่งมหัศจรรย์ซึ่งมีมิติซับซ้อน แล้วเหตุใดเราจึงต้องจำกัดมิติทางจิตด้วยการนิยามตัวเองให้ยึดติดอยู่กับร่างกาย และบุคลิกภาพเฉพาะที่เป็นอยู่ในที่นี้ และในเวลานี้ด้วยเล่า วิญญาณทั้งดวงไม่ควรจะถูกบรรจุ หรือครอบงำอยู่ภายใต้ร่างกายหรือจิตสำนึก ส่วนหนึ่งของตัวตนที่ดำรงอยู่ณที่นี่ในชั่วขณะนี้ เป็นเพียงเศษส่วนหนึ่งของวิญญาณทั้งดวง ไม่เป็นที่สงสัยเลยว่า วิญญาณมีความเป็นไปได้ที่จะดำรงอยู่ในสภาวะแม้ดังที่ฟิลิปได้พบลูกชายหญิงในท้องทุ่ง แง่มุมหนึ่งทางวิญญาณของลูกชายและลูกสาว ก็ยังคงสามารถที่จะเติบโตและถือกำเนิดในภพใหม่ได้ ศักยภาพและความหลากหลายของวิญญาณไม่มีขอบเขตจำกัด ประสบการณ์และทัศนคติที่ยกมาเล่าในบทนี้ เป็นเพียงปลายยอดของภูเขาน้ำแข็ง หากจะเปรียบในแง่ของความพยายามที่จะอธิบายดวงวิญญาณให้เต็มมิติ ผู้ที่ปฏิบัติโยคะอันเป็นศาสตร์ที่ลึกลับซับซ้อนเคยกล่าวไว้ว่า ชีวิตคนเราเปรียบเสมือนโซ่ทองคำเส้นยาวที่ลอยอยู่ใต้ทะเลลึก การสาวขึ้นมาจากน้ำดูในแต่ละครั้ง จะได้เห็นเพียงแค่ห่วงโซ่ข้อปล้องหนึ่งเท่านั้น ในขณะที่ส่วนที่เหลือยังคงส่องประกายอยู่ภายใต้ผิวน้ำ ยั่วยวนแต่ครอบครองไม่ได้ ความตายที่เรารู้จัก ซึ่งที่จริงก็คือชีวิตและวิญญาณ อาจจะเป็นเพียงห่วงข้อต่อปล้องหนึ่งของโซ่ทองคำเท่านั้น ต่อเมื่อได้ประมวลความเศร้าโศกเสียใจให้กลายเป็นความเติบโต เราก็จะสามารถสาวเอาโซ่ทองคำแห่งความสุขและปัญญาขึ้นมาจากมหาสมุทรแห่งชีวิต และเข้าสู่ความสว่างได้ในที่สุด จบ อี พี ที่ สิบเก้า กลับมาติดตาม อี พี ที่ ยี่สิบ ได้ใหม่ในเร็ววันนี้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ